มัดหนึ่ง มัดสอง มีอะไรใหม่ๆใน TikTok บ้าง โอ้โห นี่คือ life hack ที่สุดยอดไปเลย ใช้กระดาษทรายขัดแตงโมจนหมดเกลี้ยง โอ้ย ให้ตายก่อนจะลืมต้องเอาไปให้แอนดู มึนหัวจัง แอน แอน ดูสิว่าฉันเจออะไร เธอไม่ได้ยินเลยแอน นี่ โมนิก้า เธอมาทำอะไรเนี่ย ให้ฉันดูอะไรไม่จะเชื่อเลย ไปทดสอบกันเถอะ ดูสิ เรามาถึงห้องครัวแล้ว แน่นอน เราต้องการแตงโม แล้วแตงโมก็อยู่นี่ใช้ได้เลย ต่อไปเราต้องการชาม แต่เป็นชามเปล่า ดีขึ้นเยอะ กลับมาที่แตงโมกัน ก่อนจะเริ่มเราต้องเปลี่ยนชุด สุดยอด ทีนี้ฉันจะใช้สว่านเจาะรูที่ชาม เอาเลยฉันจะถือไว้ สำเร็จแล้ว เย้ สมบูรณ์แบบ อะไรต่อคู่หู ทีนี้ก็สอดสว่านเข้าไปในรูของชาม เยี่ยมมาก ต่อไปเอาแตงโมไปวาง พอดีเป๊ะ ทีนี้เรามาลองขูดด้วยกันนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนชุด แล้วก็มีแว่นตาป้องกัน อย่างเข้าที่แล้ว ทีนี้เรามาเริ่มทดสอบ life hack กันได้ เครื่องขูดพร้อมแล้ว แอนกดสว่านเลย ส่วนฉันจะขูดแตงโมไป ยูฮูได้ผลนะ ถ้าอย่างนั้นฉันใช้ที่ปอกได้เร็วขึ้น ว้าว มาลองใช้กระดาษทรายกันดีกว่า ถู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  voila เนื้อแตงโมไร้เปลือกที่สมบูรณ์แบบ เราทำได้แอน สิงไปเลยมากินกัน หวานมากๆ ฉันชอบอะอร่อยจังเลย เยี่ยมอะแตงโมอร่อยจัง ก็ชอบเหมือนกัน5 เต็ม 5ไปเลย มีอะไรใหม่ๆใน TikTok บ้างไหมนะ โอ้โห เอาลูกกวาดสกิทเทิลไปร้อยเชือก แล้วก็ปล่อยลงไปในน้ำเหรอ ถามจริง ไม่เชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์ต้องเอาไปให้แอนดูแล้ว โยคะยามเช้าทำให้ผ่อนคลายได้เสมอ นี่มันยอดเยี่ยม ได้ผ่อนคลายและยืดกล้ามเนื้อทั้งหมด ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ จะออกจากท่านี้ได้ไงเนี่ย โอ้แอน กลับมาข้างคายโยคะอีกแล้ว ดูนี่สิ ฉันเจออะไร คลิปใหม่ใน TikTok ไปทดสอบกันไหม ไปกัน เอาสิ ไปห้องครัวเลย เราต้องการแจกันใส่น้ำ พอดีเลย เอาดอกไม้ทิ้งไป ทิ้งได้ไง มันสวยมากๆนะ ฉันต้องถ่ายรูปคู่กับดอกไม้หลายๆรูป และโพสต์ลงในโซเชียลของฉัน เฮ้ย ฉันสวยมากเลยเข้ากับดอกไม้สีขาวมากๆ สวยจัง ไม่รู้มาก่อนว่าเธอชอบดอกไม้ขนาดนั้นโมนิก้า ถ้าโมนิก้าพักถ่ายรูปฉันจะพักกินลูกกวาดสกิทเทิลส์ด้วย อร่อยจังเลย ฉันชอบ อยากกินมากกว่านี้ แต่ฉันยังต้องทดสอบตาม TikTok อยู่ ได้อยู่นี่แล้ว มาร้อยด้ายผ่านสกิทเทิลด้วยกันนะ เขย่าเล็กน้อย แล้ว voila นี่ไง ฉันทำสำเร็จแล้ว สมบูรณ์แบบ ทีนี้ ฉันต้องการตะเกียบ ดีนะ เราเพิ่งสั่งอาหารจีนมา เรามีตะเกียบอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อยู่ไหนนะ มันอยู่ที่ไหน โอ้เจอแล้ว ฉันเจอตะเกียบแล้วล่ะ แต่โมนิก้ายังมัวถ่ายรูปกับดอกไม้อยู่ ฉันคงต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ผูกเชือกที่ร้อยกับสกิทเทิลไว้กับตะเกียบ แบบนี้แหละ วิเศษมาก จุ่มลงไปในน้ำกัน ทีนี้ก็รอให้สกิทเทิลเปลี่ยนสีของน้ำ โอ้โห มันกำลังเริ่ม ได้ผลแหละ ดูสวยงามมากๆเลย ฉันพอใจมาก โมนิก้า ดูนี่สิดู โอ้ มันได้ผลจริงๆด้วย เจ๋งจัง สวยมากๆเลย ไม่อยากจะเชื่อ แต่มันได้ผลจริงๆอะ5 เต็ม 5ไปเลย มาเต้นเหมือนหุ่นยนต์กันเถอะ ฮะ ฉันเต้นได้เก่งจังเลย ดูไม่ต่างจากหุ่นยนต์จริงๆ โอ้โห ฉันเจอคลิปเจ๋งๆบน TikTok อีกแล้ว ต้องรีบทำตามเอาไปให้แอนดูกัน หวังว่าเธอจะเห็นด้วยนะ ไปกันเลย หนูน้อยกลอเรียของฉัน เธอน่ารักมากๆ ฉันรักเธอที่สุด มาลองเล่นในเขาวงกตกันนะ โอ้โห เธอทำได้จริงๆด้วย เจ๋งมาก ฉลาดที่สุดในโลกเลย แอน แอน ฉันมีอะไรให้ดู โอ้เจ็บจังเลย โอ้ไม่นะ กลอเรีย หนูแสนฉลาดของฉันน่าสงสาร เดี๋ยวฉันช่วยเอง เขายังชั่ว แล้วอยากให้ฉันดูอะไรอะ โอ้ ไปทดสอบกันเถอะ เราอยู่ในห้องครัวแล้ว เริ่มจากตรงไหนดีนะ เราต้องการลูกกวาดเนิร์ส เปิดกล่อง ต่อไปเราต้องการท่อโปร่งใสยาวๆ เราสามารถมองผ่านมันได้เหมือนผ่านกล้องโทรทัศน์ เฮ้ย โมนิก้า หยุดกินขนมนะ โอ้ยแค่นิดเดียวเองนะ พูดอย่างนี้ตลอดแหละ แต่หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว เทลูกกวาดใส่จาน ฉันคิดว่าน่าจะพอละ ทีนี้ก็ เอาท่อมาวางบนลูกกวาด เรียบร้อย ส่วนฉันมีไดร์เป่าผม ออกมาเดี๋ยวนี้แหละ และนี่คือไดร์เป่าผมของเรา แต่ว่ามันใช้งานยังไงอะ โอ้ฉันคิดว่ากดปุ่มนี้แหละ อ้ายแรงจังเลย ไดร์เป่าผมทรงพลังมากๆ ปิดไว้ก่อน เฮ้ย ตาแห้งหมดแล้ว แต่เมื่อกี้ตลกมาก ฉันเจอหมวกของเธอด้วยเอาไปสิ สุดยอด ทีนี้ก็มาเปิดไดร์เป่าผมให้หันไปทางปากท่อกัน โอ้โห ดูสิแอน ลูกกวาดกำลังบินนะ ต้องอย่างนี้สิมันได้ผลจริงๆ เย้ ตอนนี้เรามีผลลูกกวาดอยู่ทุกที่เลย ยิ่งรับด้วยปากก็ยิ่งสนุก ได้เวลาอาหารเช้า แต่มีอะไรใหม่ๆใน TikTok ด้วย โอ้โห ฉันนี่อึ้งไปเลย ดูนี่สิ มันคือการทำสายไหมอะเจ๋งอะก็อยากทำเหมือนกันไปหาแอนกัน อยากได้ชาเพิ่มไหมจ๊ะของเล่น มีทั้งมินนี่และก็สติช ฉันชอบชาดำใส่น้ำตาลมาก อร่อยจัง แอน เลิกงานเลี้ยงน้ำชาก่อนนะ ฉันมี life hack อันใหม่สุดเจ๋งมาให้ดู ไปทดสอบกันเถอะ แล้วก็กินขนมไปพร้อมๆกันด้วยนะทำได้ ฉันเอาน้ำตาลมาแล้ว ต้องแน่ใจก่อนว่าเป็นน้ำตาล น้ำตาลจริงๆหวาน ฉันมีเตาแล้วก็กระทะมาด้วย มาเริ่มทำคาราเมลเหลวกัน ใส่น้ำตาล1กระปุกเต็มๆ จากนั้นก็เปิดเตา แล้วก็รอให้น้ำตาลละลาย แต่ไม่ต้องคนมันนะ เดี๋ยวมันจะละลายเอง ดูสิ ทีนี้ก็คนให้เข้ากัน ว้าว น้ำตาลละลายแล้วจริงๆ เจ๋ง ต่อไปฉันเอาที่ตีไฟฟ้ามาด้วย มาลองทำขนมสายไหมจากคาราเมลกันเถอะ แอนเธอเทนะ ส่วนฉันจะเปิดที่ตีไฟฟ้า เป็นไง ได้ผลไหม ได้ผลไหม ว้าว ได้ผลจริงๆด้วย เราทำสายไหมจากคาราเมลได้อะต้องลอง จะลองก่อนนะ มาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง ดูเหมือนสายไหมจริงๆ อร่อยอะ life hack ครั้งนี้ได้5 เต็ม 5ฉันอยากเล่นสนุก แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงก็ตามนะ แต่ฉันกำลังเรียนรู้อยู่
Oh, yes?
ไปกันเลย โอ้ สิ่งใหม่ๆนี่คืออะไรอะ อะไรนะ เป็นไปได้จริงๆเหรอ โอ้ยทำไมมีลูกบอลมากมายอยู่รอบๆ เฮ้ย ต้องรีบลุกขึ้นแล้วก็ไปหาแอน เธอต้องทึ่งแน่ๆ ฟองสบู่สวยจังเลย เจ๋งจัง ฉันอยากทำฟองสบู่เยอะๆ สวยอ่ะ โอ้โมนิก้ามาหา มีอะไรพี่สาว life hack ใหม่ๆจาก TikTok เหรอ ไปกันเลย เราอยู่ในห้องครัวแล้ว พร้อมทดสอบ life hack แอนมานี่ เร็วเข้าทำมันมาหรือเปล่า เอามาสิโค้ก1 ขวด ก่อนอื่นต้องดื่มโค้กให้หมด ฉันจัดการได้สบายมาก อร่อยจังเลย ฉันชอบโค้กมากๆอะขวดเปล่า
No.
ขวดนี้เล็กเกินไป เราต้องการแบบนี้ เราจะทดสอบในนี้ แต่ก่อนอื่นต้องดื่มให้หมดขวดก่อน ใส่หลอดยาวๆลงไปทีนี้ก็มาดื่มกัน โค้กอร่อยจังเลย ฉันชอบ โอ้โหเราจะดื่มได้หมดจริงๆเหรอ ถามจริง สุดยอดไปเลย เจ๋งมาก เขาเรียกว่ามือโปรไง ฉันเล่นมาหลายปี โอ้ โทษที หลังจากดื่มโค้กก็เป็นงี้ ฉันเอาข้าวมาด้วย เราต้องใช้ข้าวจำนวนมากเพื่อเติมขวดใหญ่นี้ให้เต็ม มาดูกันเธอมีกรวยด้วยสุดยอด โอ้โหหนักมากมาช่วยฉันหน่อย หนักชะมัดเลย เธอพูดถูกมันหนักมากจริงๆแล้วเราต้องการข้าวเยอะๆเทลงไปให้หมด ข้าวเจ๋งจังเลยเนาะ ข้าวเยอะๆเอาข้าวใส่ขวด สนุกจังเลย ฉันชอบช่วงเวลานี้มากๆในการทดสอบ หวังว่ามันจะได้ผลนะแต่ต้องทำความสะอาดก่อนที่แม่จะมาเห็น เสร็จแล้วที่สำคัญใส่แปรงลงไปในขวด ทีนี้ก็ยกขึ้นโมนิก้าช่วยกันนะ มันหนักมาก โอ้โหเราทำได้เจ๋งมันได้ผลจริงๆ ฉันชอบ TikTok มากๆมีสิ่งน่าสนใจเสมอโอ้โหลบคะแนนโดยใช้หมากฝรั่งงั้นเหรอ สุดยอดต้องเอาไปให้แอนดูแล้วต้องไม่เชื่อแน่ๆถ้าได้ผลนะฉันไม่มีวันได้เกรดแย่ๆอีกต่อไปแม่ไม่มีวันรู้เลยว่าฉันได้เกรดไม่ดีไปกันเถอะ เฮ้ยเคี้ยวหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าไปเป็นร้อยอันแล้ว แต่ฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ฉันก็ทำได้นะ ทีนี้มาเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกกัน ใหญ่มากจนมองไม่เห็นข้างหน้าเลยต้องรีบเอาไปให้โมนิก้าดู โอ้โหลูกโป่งลูกบัลล่มแอนฉันมีเรื่องสำคัญคุยด้วย งานนี้ต้องเจาะ หวัดดี ฉันมีอะไรให้ดูด้วยล่ะ นี่ไง สิ่งนี้ฉันจะไม่ถูกลงโทษต่อไปเรื่องเกรดแย่ๆไปทดสอบกันเถอะ เอาล่ะผลสอบล่าสุดของฉันอยู่ที่ไหนสักที่นะ โอ้อยู่นี่เอง ผลสอบของฉันกับคะแนนแย่ๆแต่แม่ยังไม่เห็นและแม่ก็ไม่ควรเห็นด้วย เอามานี่ ทีนี้เรามาลองทดสอบ life hack ของเรากัน ฉันมีหมากฝรั่งแล้วมันเยี่ยมมาก มาดู life hack กันดีกว่า ติดหมากฝรั่งลงไปตรงเกต ทีนี้ก็ไม่รู้มันจะออกไหม โมนิก้าเธอเป็นคนดึงนะ หวังว่ามันจะได้ผล เอาหมากฝรั่งออกมา ไม่นะมันไม่ได้ผลนะหมากฝรั่งโง่ life hack ก็โง่มันไม่สำเร็จ ไม่มีอะไรได้ผลเลย เอาหมากฝรั่งคืนไปแอน เฮ้ยก็ได้ มันอร่อยจะตายเคี้ยวอีกหน่อยก็ไม่เป็นไร life hack ครั้งนี้เอา dislike ไปเลย โมนิก้าเศร้ามากมาลองอย่างอื่นดีกว่า ฉันเห็นว่าถ้าเอาที่หนีบผมมารีดบนปากกา marker นะทุกอย่างจะหายไป โอ้ยจริงปะแต่ร้อนจัง ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวฉันทำเอง เอาผลสอบมาด้วย มาลองลดคะแนนด้วยที่หนีบผมกัน โอ้โหได้ผลนะเจ๋ง สุดยอดไปเลยฉันมีความสุขมากๆทีนี้เรามาแก้คะแนนใหม่ให้เธอกันนะ ครั้งนี้เธอจะได้เกรด A บวกๆไปเลย ว้าวขอบคุณนะแอนขอบคุณฉันรักเธอและก็ life hack นี้ด้วย